สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆ อยู่ที่บ้านกันนุกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเอาน้ำมันชาแก้ชาปลายมือปลายเท้ามาฝากกันนะคะ ซึ่งเป็นวิธีการทำง่ายๆนะช่วยลดนะคะความเจ็บปวดนะคะจากการชาปลายมือปลายเท้าได้ดีนะคะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าช่อง Easy Home นะคะ ช่องอะไรง่ายๆ อยู่ที่บ้านไม่ว่าจะทำกับข้าวทำอาหารทำเครื่องถนอมผิว
ค่ะนุกชวนเพื่อนๆนะคะ มาทำน้ำมันมหาจักรนะคะ ไว้นวดแก้อาการรวมถึงเข่าอักเสบด้วยนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าใช้ดีจริงๆนะคะ ซึ่งในนี้นะคะจะเป็นเทียน 5 อย่างนะคะ รวมถึงนะคะดีปลีค่ะ อันนี้คือดีปลีนะคะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นสมุนไพรไทยนะคะ โดยที่เราจะเตรียมนะคะในอันนี้เดี๋ยวนุกขึ้นไว้ให้นะ แล้วก็น้ำมันปาล์มนะคะ ซึ่งน้ำมันปาล์มเนี่ยเราก็มันจะช่วยในเรื่องของ ซึ่งวันนี้นะคะนุกเลือกใช้น้ำมันปาล์มนะคะ เพราะว่าน้ำมันปาล์มเนี่ยยิ่ง ใช้ในอุณหภูมิที่สูงนะคะ ก็จะได้คุณค่าของยามากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวที่3คือกระบูเสร็จนะคะ ตัวนี้สำคัญมากค่ะ ผิวมะกรูดนะคะ โดยที่เราจะเอาเฉพาะผิวนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย เริ่มแรกเลยนะคะ เราต้องนะคะ ล้างมะกรูดให้สะอาดแล้วก็ผึ่งนะคะให้ผึ่งอย่าผึ่งแดดนะ ผึ่งลมนะคะ ให้มันแห้งนะคะ และเฉือนเอาเฉพาะผิวมันค่ะ นั่งเฉือนไปอย่างเงี้ยเนาะ จะค่อนข้างนานนิดนึงนะคะ อันนี้นะคะนุกทำไว้คุณพ่อคุณแม่และตัวนุกเอง หลังจากที่ว่าเขาเรียกอะไรนะ หลังติดนะเจ็บหลังมากนะคะ มันก็ดีขึ้นนะคะ หลังจากใช้ตัวนี้รวมถึงกายภาพบำบัดนะคะ ซึ่งวันก่อนนุกไปนวดมา แย่กว่าเดิม ผิวมะกรูดจะแบบ หอมมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราเฉือนไปก่อนนะคะ แต่เราต้องแยกนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องทอดน้ำมันนะคะ ให้ร้อนก่อน แล้วถึงจะใส่ผิวมะกรูดไปนะคะ หลังจากน้ำมันร้อนนะ ส่วนลูกมะกรูดเหลือเอาไปทำอะไรคะ น้ำหมักเลยค่ะ น้ำหมักชีวภาพต่างๆนะคะ เอาละค่ะ ค่อยๆนั่นเลยนะ เราก็ เชือดเฉือนไปเรื่อยๆนะคะ ลูกซื้อมาเป็นกิโลนะมะกรูด บ้านเพื่อนๆที่เขาปลูกและเองก็ดีนะ ไม่ต้องซื้อของลูกซื้อมากิโลละ70เนี่ย นะคะ น้ำมันมหาจักรเนี่ยมีตั้งแต่โบราณกาลแล้วนะคะ แล้วก็ใช้ดีมากๆเลยนะคะ คนสมัยโบราณเนี่ยเขามาทาแก้ปวดเมื่อยนะคะ บางคนเนี่ยเอาไปทำเป็นเขาเรียกอะไรนะ ขี้ผึ้งก็ได้นะ แต่ต้องใช้บีแว็กในการช่วยแล้วก็วัสลีนนะคะ แต่เผอิญเราทำเป็นน้ำมันนะคะ ฉีดลงไปเลย ฉีดพ่นลงไปเลยในผิวหนังซึมง่ายค่ะ ก็ค่อยๆเฉือนนะ กลิ่นมันจะหอมมากนะคะ ก็แจกคนเฒ่าคนแก่ได้นะ พยายามใช้หม้ออลูมิเนียมในการทำนะคะ เราก็จะปอกกันไปเรื่อยๆนะคะ แล้วนะคะ มันก็จะได้ในลักษณะอย่างนี้ ส่วนอันนี้นะคะ เราสามารถเอาไปทำน้ำหมักได้นะคะ ผมจะเก็บไปก่อนเนาะ และอันนี้นะคะ เราก็จะใส่น้ำมันปาล์มเลยค่ะ 2 ลิตรนะคะ น้ำมันปาล์มตอนนี้กิโลละประมาณ ลิตรละประมาณ 25 บาทนะคะ ซื้อช่วงโปรโมชั่นจะถูกกว่านี้อีกนะ ใส่ไปเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ เอาไปใส่ผมก็ได้นะ เดี๋ยวเราใส่อีกลิตรนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปตั้งไฟกันค่ะ จะใช้ไฟกลางก่อนนะคะ พอตั้งไฟจนร้อนนะคะ แล้วถึงจะใช้ไฟกลางทอดไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เปลือกมะกรูดทั้งหมดนะคะ อุ้ยร้อน ร้อนนะคะ น้ำมันมันร้อนมากเลยโดนมือเลย ค่อยๆใส่ลงไปนะคะ ทอดนะคะ จนกว่านะคะ เปลือกมะกรูดจะเป็นสีเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลนะคะ แล้วยกแล้วหลังจากนั้นก็ใส่ดีปลีเข้าไปนะคะ เราจะทอดกันนะคะ เอาละค่ะ จะทอดกันไปเรื่อยๆนะคะ เอาละค่ะ เราก็จะทอดไปเรื่อยๆเนาะ จนให้มันเป็นสีเหลืองนะคะ ตอนนี้ยังเป็นเขียวอยู่นะ ยังไม่เหลืองนะคะ เราต้องทอดไปเรื่อยๆนะคะ ระหว่างนี้นะคะ เราก็จะเตรียมดีปลีกันนะคะ โดยที่เราจะใช้มีดนะคะ ในการแบบ ทุบพอหยาบๆนะคะ ฟองเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวสักพักเราจะใส่ดีปลีกันไปนะคะ ค่ะ มันฟอง ก็เริ่มดูนะคะ มันก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะใส่ดีปลีลงไปนะคะ ความหอมจะหอมมากๆเลยนะคะ หอมมากขึ้นนะคะ ดีปลีที่ทุบนะเมื่อกี้ค่ะ ต่ออีก5นาทีนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นน้ำตาลอ่อนแล้วนะ ส่วนจะเป็นน้ำตาลอ่อนแล้วนะคะเราคอยเช็คนะคะ เสร็จทีนี้นะคะเราจะใส่เทียนทั้ง5ตอนนี้นะคะให้เรานะคะ ปรับไฟเป็นไฟต่ำเลยนะคะเดี๋ยวนะคะใส่เทียนทั้ง5นะคะ ใช้ไฟต่ำนะคะไม่งั้นสมุนไพรจะไหม้นะคะเราจะใช้ไฟต่ำเลยนะคะ เรารู้ได้ยังไงว่าพอดีก็คือว่าเราจะต้องรอจนกว่าฟองเนี่ยที่เห็นเพื่อนๆเห็นเนี่ยฟองนี่คือเกิดจากน้ำนะคะฟองนี้ต้องหมดนะคะถึงจะใช้ได้นะคะเรารอกันไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆยังเห็นฟองอยู่เลยนะคะถ้าฟองยังไม่หมดคือเราก็ยังต้องไม่ปิดแก๊สนะคะแต่เราจะใช้ไฟต่ำนะคะเพราะไม่งั้นสมุนไพรจะไหม้หมดนะคะก็รอจนกว่าฟองมันจะหมดนะคะ เพราะน้ำยังมีอยู่นะแสดงว่าอย่างเงี้ยนะคะเราก็ต้องอินฟิดิวใจเย็นไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าฟองจะหมดค่ะ นี่เรากรองกันนะคะโดยที่รองกระดาษกันลักษณะอย่างนี้นะกระดาษนี้ซื้อได้ที่ไดโซะนะคะมีทุกสาขาค่ะ กรองค่ะ กรองน้ำมันกันไปนะคะ กรองกันไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะให้เพื่อนๆใส่การบูรลงไปเลยค่ะและปิดฝาทิ้งไว้นะคนให้การบูรละลายนะคะแล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้ค่ะ คนการบูรนะคะให้ละลายแล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้นะคะ หลังจากนั้นก็บรรจุขวดเดี๋ยวเรานำไปใช้กันค่ะค่ะหลังจากไปดูมาแล้วเป็นไงมั่งคะทำง่ายๆสไตล์ easy home นะคะลองไปทำกันดูค่ะสำหรับคลิปนี้นุกและทีมงาน easy home ทุกคนขอลาไปก่อนค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้นุกด้วยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์เพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ